นี่คือเส้นทางและเป้าหมายของผู้ตื่นขึ้น ไทมัส กลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ โดยแดเนียล สครันตัน พรพวกเราคือไทมัสเราคือกลุ่มของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ เราปลุกในตัวคุณถึงสิ่งที่เป็นเจ้านายเมื่อคุณมุ่ง ความสนใจไปที่เราสิ่งที่คุณเห็นในตัวเราคุณจะต้องสามารถ เห็นได้ภายในตัวคุณเองไม่เช่นนั้นคุณจะไม่รู้สึก ประทับใจกับพวกเราคนใดคนหนึ่งในฐานะบุคคลที่อาศัย อยู่บนโลกนี้เมื่อคุณสะท้อนถึงพลังของเราในฐานะกลุ่มที่เราเป็น อยู่ตอนนี้คุณยังสังเกตเห็นด้วยว่าคุณบูรณาการภายในตัวเองได้มากเพียงใดส่วนหนึ่งของวิธีการเชี่ยวชาญสำหรับคุณทุกคนคือการยอมรับตัวตนอื่นๆของคุณทั้งหมดนี่คือวิธีที่คุณจะกลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้นในเนื้อหนังคุณอนุญาตให้รวมชีวิตอื่นๆของคุณทั้งหมดเข้าด้วยกันและคุณก็กลายเป็นคนที่สมบูรณ์คุณดำเนินงานเป็นกลุ่มมากขึ้นในฐานะสิ่งมีชีวิตหลายมิติในฐานะผู้ที่รู้ธรรมชาติอันไม่มีขอบเขตและเป็นนิรันดร์ของมันแล้วคุณจะไม่ยึดติดกับอัตลักษณ์ที่ถูกจำกัดและจำกัดอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อคุณก้าวไปไกลกว่าแนวคิดเกี่ยวกับตัวตนที่คุณมีคุณจะยอมให้ตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นในการรู้จักตัวเองในฐานะแหล่งกำเนิดไปสู่การรู้จักตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดและนี่คือเส้นทางนี่คือเส้นทางที่คุณเลือกเองด้วยการตื่นตัวในชาตินี้พวกคุณทุกคนจะได้รับประโยชน์มากมายจากการยอมรับว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้และมันก็ไปได้ดีสิ่งสำคัญคือต้องละทิ้งความคิดที่ว่าคุณควรจะทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบจนถึงขณะนี้ที่คุณอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่คุณทำให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ สำหรับคุณเมื่อนั้นคุณก็ปรับตัวเข้ากับตัวตนอื่นๆทั้งหมดเหล่านั้นและแม้แต่ตัวตนในอดีตของคุณในช่วงชีวิตนี้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อคุณสร้างสันติภาพกับเด็กอายุห้าขวบที่คุณเป็นและเด็กอายุสิบขวบที่คุณเป็นและเด็กอายุสิบห้าปีที่คุณเป็นคุณได้บูรณาการแง่มุมเหล่านั้นของคุณเข้ากับช่วงเวลาปัจจุบันและคุณจะกลายเป็นบูรณาการมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นคุณจะเชี่ยวชาญมากขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันคุณสอดคล้องกับพวกเราที่ได้รับการพิจารณาให้เป็นปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์มากขึ้น เรารู้ว่าการเดินทางที่นั่นเต็มไปด้วยความท้าทาย และไม่ได้ออกแบบมาให้ง่ายสำหรับทุกคนและเรารู้ว่า เพราะเราอาศัยอยู่บนโลกในมิติที่สามซึ่งเป็นร่างกาย ขอย้ำอีกครั้งว่าการที่คุณมีต่อเราแสดงให้เห็นมากมาย เกี่ยวกับตัวคุณและสิ่งที่คุณให้คุณค่าและเมื่อคุณ เห็นคุณค่าของธรรมชาติอันเป็นนิรันดร์และเป็นจิตวิญญาณของคุณคุณจะรวมสิ่งนั้นเข้ากับธรรมชาติทางกายภาพร่างกายซึ่งมีที่อยู่ภายในแหล่งกำเนิดด้วยและคุณมีความสามารถในการเชื่อมโยงโลกทั้งสองนี้เข้าด้วยกันทั้งทางกายภาพและที่ไม่ใช่ทางกายภาพวัตถุและจิตวิญญาณและคุณสามารถดำเนินชีวิตของคุณเป็นตัวอย่างของผู้ที่สามารถทำเช่นนั้นได้โดยไม่ต้องเสียสละให้กับโลกใดโลกหนึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละร่างกายเพื่อเป็นเกียรติแก่สิ่งที่ไม่ใช่ร่างกายคุณไม่จำเป็นต้องวัตถุนิยมน้อยลงเพื่อที่จะมีจิตวิญญาณมากขึ้น คุณสามารถเป็นได้ทั้งหมดและมีทุกอย่างเพราะทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ได้รับประสบการณ์และพวกคุณที่รู้ว่าสามารถมีชีวิตทางกายภาพที่สวยงามได้ในขณะที่รู้ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณและคุณจะเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นและมีผลกระทบที่ใหญ่กว่าและแสดงอิทธิพลของคุณเมื่อคุณสามารถรวมโลกเข้าด้วยกันโดยบูรณาการและกลายเป็นไทมัส The Collective of Ascended Master ในเวอร์ชั่นของคุณเองเราชอบเมื่อคุณวางตัวเองอยู่ในระดับของเราและเรารู้ว่ามันเป็นเป้าหมายของคุณทุกคนที่จะเชี่ยวชาญชีวิตนี้ นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัสเราเป็นกลุ่มของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ